The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาเลยฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะไปหา deck ที่ผมเล่นไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ deck ของฮีโร่เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยติดลมไง คือเล่นแล้วติดลมไงแบบเป็นสายแบบอยากจะลำมากๆ อยากจะขึ้นสังเวียนฮีโร่มากๆ วันนี้ฮีโร่ต้องคู่กับคนดี วันนี้ผมจะเตรียมเพชรมา 7,000 เพชรนะครับ ก็ 7 ตูมนะครับ ก็ไปเติมมาเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยตูแบบตูไปโปรยมาเรียบร้อย <laughs> เปเพื่อจูไดเลยนะวันเนี้ยคือพ่อหนุ่มจูได 7,000 เพชรเนี่ยต้องเป็นของนายแล้วคือต้องมาด้วย แต่ต้องบอกเลยนะว่า deck เนี่ยจากที่ผมได้ลองดูแบบพวก UR คร่าวๆแล้วเนี่ย มันมี UR เยอะกว่า deck อื่นค่อนข้างเยอะนะครับ 7,000 เพชรวันนี้ มันจะเป็นตำนานหรือเปล่านะตำนานฮีโร่จานหมีฮีโร่คนดี คนดีต้องคู่กับฮีโร่ มาไปดูแพ็คกันก่อนนะว่าวันนี้เราจะเปิดกี่แพ็คนะครับ เดี๋ยวไปบอกวิธี craft การ์ดเลยแล้วกันอ่ะไหนๆก็เข้าคลิปกาชาแล้วนะ มีบางคนสงสัยว่า craft การ์ดยังไงใช่ไหม คือต้องดูก่อนนะว่าเราอยากเล่น deck อะไรนะก็อย่างผมเนี่ยอยากเล่นฮีโร่เนี่ย เราก็จะ craft การ์ดที่เป็นระดับ SR ผมว่าคุ้มกว่า UR UR ค่อยเปิดหาก็ได้นะครับ SR ก็ craft ไปเนี่ย craft เป็น Elemental Hero Shadow Mist ก็ได้นะครับ แล้วก็พอ craft ไปเนี่ย เรามากดที่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงลูกศรตรงนี้เลย มันก็จะเด้งไปที่แพ็คที่เราจะต้องเปิดนะครับนี่เลย มันจะขึ้นมา ก็คือการ craft SR ขึ้นไปอ่ะนะมันจะเปิดแพ็คนะครับแต่ถ้า craft R ไม่เปิด แล้วก็ต้องรู้ก่อนว่าในแพ็คนั้นอ่ะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเป็น Common Sense เนี่ยก็แน่นอนฮีโร่ต้องมี SR Shadow Mist อยู่แล้ว เราก็ craft SR Shadow Mist ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่รู้ก็ลอง search หา Google เอาชื่อแพ็คไป search หาใน Google ดูได้
Okay.
มันก็จะมีข้อมูล อ่ะ UR ในตอนนี้นะครับก็คือ UR ที่ผมจะต้องได้ในคลิปนี้ แต่ได้น้อยได้มากไม่รู้นะครับ อย่าง Vision Hero Lion เนี่ยได้มาแค่ตัวเดียวก็พอ Faris ด้วยก็คือได้มาแค่ตัวเดียวก็พอ แต่ Airman ผมอยากได้ 3 และ Airman อยู่ใน deck ของอยู่ในแพ็คของ The First Hero ด้วยนะครับฮีโร่ตัวแรกฮีโร่รุ่นแรก จะเห็นว่า UR อย่างจะเยอะ ในวันนี้เราจะเปิด 3 แพ็คก็คือแพ็คของฮีโร่นะครับนี่ The First Hero แล้วก็แพ็คของ Neo Space นะครับ ก็คือ Elemental Hero Divine Neos หรือ Neos ตัวนี้อยู่ในแพ็คนี้เหมือนกันนะแล้วก็ Vision Hero เนี่ย เราจะเปิดจากแพ็คของ Blue D นะก็มี 3 แพ็ค 7,000 เพชร 3 แพ็คในวันนี้ จารหมีจะกลายเป็นฮีโร่หรือเปล่านะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมเปิด 3 แพ็ค 7,000 เพชรเท่านั้น ครบ deck UR เต็มๆใน deck นี้เนี่ย เอาหน่อยวันนี้คือโชว์ความมือเทพของการเป็นคนดีฮีโร่ให้น้องๆทุกคนได้ดูหน่อย ก็ไปดูกันนะครับผม ก็ใครที่แบบชอบพี่แบบเป็นคนดีของโลกวงการยูกิจักรวาลนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนกระทืบไลค์กับฮีโร่ deck นี้หน่อยนะครับนะมาลุ้นกันว่าผมเนี่ยจะได้ครบ deck จะเล่นได้หรือเปล่าในคลิปหน้าของยูกิคำว่าคนดีในช่องของเราเนี่ยมันจะเป็นคนดีจริงไหมถ้าเป็นคนดีจริงเนี่ยฮีโร่มันต้องอยู่ข้างคนดีความยุติธรรมอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ไปเรื่อยแล้วตู <laughs> ตอนนี้ทุกคนแบบคงจะคิดว่า <laughs> กูถามมึงจริงๆนะ <laughs> เฮ้ยมาไปลุยกันไง กับแพ็คของฮีโร่ไงมาไปดูที่ shop เนี่ยแล้วก็มาที่แพ็คนี่เลยSecret Pack แล้วก็เลื่อนหานี่ The First Hero เนี่ย เรามาเปิดแพ็คฟรีกันก่อนละกันนะครับ1แพ็คฟรีนะครับก็3แพ็คเลย มาเริ่มกันกับแพ็คแรกไปดิ1แพ็คฟรีอย่างนี้ก็ first ไปเลยละกัน โปรยเกลือกันไปโอ้โหแล้วก็ได้เป็นเฟรมวิงแมนด้วยนะ ถือว่าแหลม <laughs> ถือว่าได้หน้าตู้ได้หน้าตู้จริงๆเฟรมวิงแมนทุย มันเป็นระดับ R หรือเปล่า มาเปิดกันต่อนะครับ Neo Space นะแพ็คฟรีก็ไปดิครับผมมันจะมี SR ออกมาบ้างไหม <laughs> นะแพ็คฟรีเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังไงแต่ถ้าคาดหวังมันก็ดีไงพี่หวังหรือเปล่ามาแพ็คที่3แพ็คฟรีก็เปิดไปเลยโอ้ ได้ฟาลิส ได้ฟาลิสมาแล้วไงถ้าได้ฟาลิสมาอย่างนี้เนี่ยผมใส่แค่ตัวเดียวพอฟาลิส เราจะเปิดอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะผมจะเปิดแพ็คนี้คือแพ็คสุดท้ายแล้วกันถ้ามันเหลือจากไอ้2แพ็คก่อนหน้านี้เราจะมาเปิดแพ็คนี้กันเพื่อเราจะลุ้นตัวของไวออนแค่ตัวเดียวตัวของบลูดีหรือว่าตัวของ DPE เนี่ยเราไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเล่นก็ได้แต่คิดว่าไม่น่าจะได้เล่นเรามาเปิด The First Hero กันก่อนนะครับถ้าเราจะเล่นฮีโร่เราก็ต้องเป็นฮีโร่ตัวที่1ฮีโร่ตัวที่1 <laughs> ฮีโร่ตัวที่1ทำไมอ่ะพูดไม่ชัดทำไมอ่ะ <laughs> ก็มาเปิดฮีโร่ตัวที่1นะครับ The First Hero นะไปดูแพ็กกันซิมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีสไลซ์ด้วยนะครับมีตัวของ E Hero Star Toss Airman ด้วยนะซึ่ง Star Toss Airman เนี่ยผมอยากได้3เลยนะแล้วก็มี Neos ด้วยนะมี Neos ด้วยนะครับ Neos ตูดใหญ่แต่ผมคาดหวังนะว่ามันจะไม่ออกแล้วกันนะตูดใหญ่ตัวนี้นะผมอยากให้มันออกในแพ็คของ Neo Spacian มากกว่าแต่สไลด์เนี่ยในคลิปเนี้ยต้องออกคือสไลด์ขาดไม่ได้เลยในฮีโร่ทุก deck แม่งต้องเล่นแล้วก็ Star Toss ก็ต้องเล่น นะครับ Liquid Soldier นี่ได้มาก็โอเคอยู่นะมาตัวเดียวก็พอ แล้วก็Hero Life นี่ก็อยากจะได้เหมือนกันนะส่วน SR ก็เป็นตัวที่เล่นได้หมดเลยนะ มีนี่ด้วยที่ผมชอบที่สุดอย่าง Absolute Zero นะครับผมชอบมากเลยนะครับในสมัยก่อนนี่แบบ ตัวนี้คือผมชอบสุดแล้วนะในฮีโร่น่ะโคตรจะเท่นะ SR ตัวอื่นก็จะเป็นพวกฟิวชั่นแล้วก็จะมี R มี Emergency Call ด้วยนะครับที่ผมว่าผมอยากจะได้นะ SR ใบนี้นะครับ Emergency Call ปะ ไปเปิดกันดีกว่ากับพลังฮีโร่1,000 เพชรแรกตูมแรกในคลิปนี้ ไปครับผมกับ The First ไง คือผมเป็นฮีโร่ตัวแรกอยู่แล้ว เออ มา UR ก็มาจริง ก็มาดิครับนะ ขอเอาเป็นสไลด์สไลด์ คือสไลด์ต้องมาแล้วน้ำยาสไลด์ <laughs> เอาไปล้างจาน ไม่ใช่ เอาไปฟิวชั่นนี่แหละเป็นตัว key เลยมา แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยแบบผมอยากได้Hero Life เอ้ย มาว่ะ มาข้างหลังด้วย UR เปลี่ยนสีเฉยสี่ใบหลังก็มา เออ โอ้ Absolute Zero อยากได้ปุ๊บก็มาเลยแล้วกัน ลุงโคบอกว่าจารย์หมีอยากเป็นฮีโร่ใช่ไหมก็จัดไปวัยรุ่น UR ใบแรกในแพ็คที่ 2 อันนี้คือยังไม่ใช่การันตีนะ มาว่ายังไงกับสไลด์นะ โอ้โห ผมบอกว่าผมอยากจะได้สไลด์อยู่พอดีนะครับแต่มาจริง เออ มันต้องอย่างงานเพื่อน มันต้องคุยกันหน่อย นะฮีโร่น่ะ ผมต้องเป็นฮีโร่ในคลิปเนี่ย มาเดแล้วก็มี hope ไง คือ 7,000 เพชรเนี่ยจะเปิดหาฮีโร่แบบ full deck เนี่ยค่อนข้างยาก ผมบอกเลยค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันมี UR เยอะ แล้วคือ 7,000 เพชรมันน้อยมากสำหรับการเปิดแพ็คนะครับ แต่มันต้องมีความเชื่อหรือเปล่า Liquid Soldier SR โอเค เฮ้ย มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ SR UR ขอฮีโร่อะไรก็ได้ตอนเนี้ย คือมาได้หมด เล่นได้หมดนะครับ SR 1ใบข้างหลังด้วยนะ โอเค แล้วก็ SR SR ก็เป็น Shadow Mist นะครับ เฮ้ย Shadow Mist นี่คือพอเลยนะ ได้ตัวเดียวนี่คือพอเลยนะ มาจริง <laughs> เฮ้ย จะครบ deck เลยหรือเปล่า คลิปนี้ เรามาลุ้น UR กันแล้วนะครับ SR เนี่ย เกือบครบแล้วนะ มาแพ็คที่ 7 การันตี UR ข้างหลัง ขอข้างหลังนั่นแหละครับ นั่นแหละฮะ ข้างหลังก็มา ข้างหลังมาแน่ ข้างหลังมาแน่กับ Star Toss นะครับ เฮ้ย เอาว่า <laughs> ตูมเลขมาก็ได้ Star Toss Airman แล้วก็ได้ตัวของสไลด์เลยนะครับ ยังไม่ไปไหนนี่คือมาจริง เราหา Airman อีก 2 ใบ มันจะแหลมมากมา น่าจะไม่มีแล้วไหม skip เลยละกัน โอเค ก็ได้เป็นตัวของไกอามาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ Star Toss สไลด์แน่โอ้ มีทอร์นาโดด้วยนะ เกตทอร์นาโด SR นี่ถือว่าออกค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลยนะนี่ โอ้แล้วก็ได้ <laughs> DPE ร่างแรกมาเต็ม มา ตูมที่ 2 1,000 เพชรไปครับผม ขอHero Life หน่อยUR มาต่อไม่รอ โอเค คุยกันได้ วันนี้ผมค่อนข้างจะไม่ค่อยสบายนะก็แต่เราก็ยังมีพลังในการหาฮีโร่เนี่ยเพราะเราเนี่ยคือคนดีไงใช่ไหม มาแพ็คที่2โอเค ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยแพ็คที่3ผมอยากได้การันตีแบบ UR สัก2ตัวขึ้นไปในตูมนี้ได้ไหมขอเป็นข้างหลัง UR 2ตัวขึ้นไปเนี่ยมันจะแหลมมาก มาแพ็คที่4ตูมที่2ก็ยังเงียบอยู่นะสีฟ้าอ่อยอยู่นะ คือสีฟ้าอ่อยอยู่ก็รูดไปเลยไงแพ็คที่5แพ็คที่5เป็น SR ขึ้นไปถ้า SR ขึ้นไปก็ขอข้างหลังแล้วกันได้ไหมละเกมนั่นแหละครับผมมา
Boom.
แล้วก็
Bam.
โอเคได้ฮีโร่ข้างหลัง2ตัวเลยจริงๆชอบจริงๆมาแพ็คที่6แพ็คที่6ก็เป็นสีฟ้าคือก็สีฟ้ารัวๆของจริง <laughs> Miracle Fusion แพ็คที่7การันตี UR อยู่แพ็คไหน แพ็คที่7นี่ก็เป็น SR ขึ้นไป มันต้องมาแล้วไหมคือมันต้องมาแล้วไหมข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย ไอตัวนี้อีกเลยมาแพ็คที่8การันตีนะครับไม่ขออะไรเลยขอข้างหลังได้ปะเกมโอ้โหข้างหน้า <laughs> ข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็The Shining นะครับ ก็ได้ ก็ไม่ซ้ำไงก็ได้ SR ไม่ซ้ำเลยดูทรงและทรงเกลือทรงเกลือแน่นอนนะครับได้ SR Hero แต่ว่าเสียดายได้เป็น UR แบบก็เป็น <laughs> deck ของอะไรนะไอ deck หมา ตูมที่3ไปครับผมตูมที่3โอ้โห UR เยอะว่ะรอบนี้ UR เยอะ ขอ UR 3ตัวขึ้นไปถ้า UR เยอะขนาดนี้คนไม่ต้องให้ผมแล้วได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมว่าผมจะเปิดนี่คือตูมสุดท้ายในแพ็คนี้แล้วกันเดี๋ยวเราแบ่งๆไปมั่งแบ่งๆไปเปิด Neo Space ในแพ็คหน้านะครับ ตัวที่ผมไม่อยากได้ UR ในแพ็คนี้ก็คือ Neos ผมไม่อยากได้ Neos ในแพ็คนี้แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยผมอยากได้Hero Life ก็ได้เปย์แล้วพอยครึ่งหนึ่งที่เป็นการ์ดเวท UR ผมก็อยากได้เหมือนกัน นะครับมาลู่ต่อลู่ต่อ Absolute Zero แล้วก็เปลี่ยนสีโอ้โห Neos ตัวที่ผมไม่อยากได้ UR ในแพ็คนี้ก็คือ Neos
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
Neos เคมันก็ได้ไหมมันก็ได้อะมันก็ถือว่าเป็น UR แต่แบบ <laughs> เราจะเปิดตู้ Neo Space ไงเพื่อนโอ้ Absolute Zero มาเต็ม โอ้โห <laughs> มาการันตี UR ไปครับอ่ะ Hero Life เหลือแค่ใบเดียวเนี่ยหรือว่าเอเมนก็ได้โอ้ข้างหน้าด้วย ลุงโคก็ใจเย็นกับผมหน่อยเปลี่ยนสีหน่อย เปลี่ยนสีหน่อยเป็น Star Toast Airman ตัวที่2นะครับ มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นรู้จักกันจริง คือเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมโคนามิเราซีกันที่สุดเลยใช่ไหมใช่ไหมคือนายทำให้เราเนี่ยได้มีแฟนได้เจอกับแฟนชื่อก้อยเราซาบซึ้งนายจริงๆ เราเป็นเพื่อนกันไงมา ตูมที่8ไอ้ตูมที่8อะไรแพ็คที่8แพ็คที่8 UR การันตีอีกตัวหนึ่งก็เปลี่ยนสีโชว์ไปด้วยเคอยู่ข้างหลังนะครับทุกคนมา ขอเป็นอะ Hero Life ได้ไหม <laughs> ไปเลยไปเลย <laughs> เข้าใจว่าตูดใหญ่อยากจะมามากๆ แต่ไปออกตู้ Neo Space ได้ไหมล่ะ จะมาออกเลยตู้นี้ล่ะแพ็คที่9นะแพ็คที่10เป็น SR ขึ้นไปสายฟ้าสีแดงด้วยสายฟ้าสีแดง SR ขึ้นไปอย่างนี้มันก็เปลี่ยนสีโชว์เลยหรือเปล่า Emergency Call โอเค อย่างน้อยเราก็ได้มาใบหนึ่งนะครับเพื่อแบบไปย่อย SR เพื่อมาคาใบนี้เพิ่มอีกก็ได้นะครับแต่ได้ Neos ถึง2ตัวเลยเหรอ คือเป็นคนชอบตูดใหญ่มากๆในแพ็คนี้เนี่ยเราถือว่าเราขาด Solid Soldier นะครับแล้วก็Hero Life ก็คือใบนี้ที่ยังไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแพ็ค นี้บ้างนะแพ็ค Neo Space นะ ไปดูซิว่าในแพ็คนี้มีอะไรบ้างนะก็จะมีเป็นแก๊ง Neos นั่นแหละก็จะมี Hornet Neos มี DY Neos ในตอนสุดท้ายของ GX คือแบบโคตรจะเท่ตบเกียนบอสนะ Neos Fusion Neos Fusion ก็มีนะป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ Neo Space หรือว่า Neo Space กันดีกว่าก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงก็ไปเลยครับผมกับตูมที่4ในวันนี้นะก็ขอให้มันมาแล้วกันนะ แต่ไอ Neos นี่พอละไอ Neos นี่คือหยุดเลยเองมาการันตี UR 1ตัวนะถือว่าแหลมแล้วก็ SR เพียบเลย มา แพ็คแรกสายฟ้าข้างบนด้วย อย่างชอบเปลี่ยนสีโชว์หน่อยเด้ Neo Space Neo Space ไงได้เป็น Neos อะไรเนี่ยตัวนี้นี่คือแบบเป็น Neos เด็กไงแล้วก็แพ็คที่2ก็เป็น SR อยู่ดีนะแพ็คที่2นะ คือโอ้เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ามาดิขอได้ปะล่ะขอเป็น DY Neos ก็ได้อะ DY Neos หรือว่า Neos Fusion ก็ได้มายังไงกับ DY Neos เรียบร้อยเทพต้องมาคู่กับเทพอยู่แล้ว <laughs> นี่ผมนี่คือเทพของกาชาไงรู้จักจานหมีมือทองไหมจานหมีนี่คือมือทองวิบวิบนะแล้วก็ UR การันตีต่อไปเลยนะครับ มาจริงว่ะ ข้างหลังด้วยนะเคนะถือว่าโอเคนะตอนเนี้ยมาจริงแล้วก็ UR ตัวที่2 UR ตัวที่2กับ Neos Fusion เนี่ยเรียบร้อยได้ Neos Fusion มาแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ธรรมดาดวงวันเนี้ยดวงวันนี้ไม่ธรรมดาจริง รูดไปรูดต่อมี UR อีกไหมขอ UR สักตัวนึงได้ไหมสักตัวหนึ่งก็จบๆกันไปในแพ็คนี้มา เงียบกริบเงียบกริบจริง แต่ว่า Neos เรามีแล้วนะมีแล้ว2ตัวแล้วด้วยนะครับ
What's up?
เอ้ย Cosmo Neos แล้วก็ได้ UR เป็น Legendary Six Samurai ว่ะชีเอ็นนะครับ deck 6เซียนซามูไรในตำนานแพ็คที่7สีทอง สีทองไงสีทองอ่อยๆเปลี่ยนสีกลายเป็นเนบูล่าเนออสนะครับตัวนี้ก็โคตรเท่อยู่เนี่ยแพ็คที่8 มาวะคือไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำเปลี่ยนสีเป็น SR ด้วย ก็เอาก็เป็นสีเป้าว่าไงยังไงเป็นสีไม่เปลี่ยนสี แพ็คที่9เอาสีเอาสีมาอีกไหมล่ะ UR ขอสักตัวได้ปะสักตัวได้ไหมเล่ากับ Mirage Contact นะครับเป็น SR ของ Neos นะฮะแล้วก็แพ็คที่10ในตูมที่4เป็นสีทองซะด้วยสีทองอ่อยๆ สีทองอ่อยๆอ่อยๆเลยBrave Neos นะครับโอเคเดี๋ยอย่างเงี้ย เราเกือบได้ครบเลยไหม ในตูมที่4นี่ผมได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะตัวที่จะ combo อ่ะ เนี่ยได้ Neos Fusion นะครับได้ DY Neos ใส่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับแล้วก็ได้เป็น Cosmo Neos กับ Brave Neos ด้วย Nebula Neos ก็มีนะครับ Mirage Contact ด้วยนะ เอ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย <laughs> ดวงวันนี้ผมก็ไม่ธรรมดาผมอยู่มาตูมที่5ไปครับผมต่อกันเลยขอให้มันเยอะกว่านี้ขอเยอะกว่านี้แต่ว่าเงียบไงคือทำไมมันเงียบขนาดนี้ตูมนี้ ไม่มีแบบวิงวิงข้างบนด้วยนะคือเงียบกิ๊บ มาแพ็คที่2 SR ขอข้างหลังก็ได้ไหม ขอเป็นพวกแบบ Mirage Contact ใบหนึ่งก็ได้มาข้างหลังมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นดิครับข้างหลังอะข้างหลังมาเด Generation Next นะแพ็คที่3การันตี UR มี hope ผมเชื่อไงเพราะพี่หวังเนี่ยถ้ามี hope เนี่ยมันต้องออกข้างหลังแน่นอนข้างหลังแน่นอนไงใช่ไหมใช่ไหมพี่โฮป โอ้
ไอ้เหี้ยแค่
ออกข้างหลังเลยไหมล่ะมา โอเค แพ็คที่4ไปแพ็คที่5โอ้โหไม่มันสีฟ้าอ่อยขนาดนี้วะเนี่ย ทำไมตุ่มนี้มันสีฟ้าอ่อยขนาดนี้วะเนี่ยคือถ้าสีฟ้าอ่อยอย่างเงี้ยต้องหาแว่นดีๆมาใส่กับ Ophtus แว่นเกมเมอร์ของผมก็คือ Hover 2.0 ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะแว่นตัวตึงตัวล่าสุดจากทาง OPHTUS เลยเนี่ยที่วัสดุของ OPHTUS Hover 2.0 ตัวนี้คือ Nitinol นะครับเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นสูงมากๆเลยนะแล้วก็เป็นวัสดุที่ใช้ทำพวกหัวรบอวกาศด้วยการันตีแน่นอนว่าคงทนสุดๆนะใครที่สนใจแว่นตัวนี้เนี่ยก็ไปจัดกันที่เพจหรือไปที่สยามซอย 5 ก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกมาทางช่องผมด้วยนะครับช่องจานหมีแฟนก้อยนะก็ได้รับส่วนลด100 บาทแน่นอนนะใครสนใจแว่น Hover 2.0 ตัวเนี้ยอย่ารอช้าไปจัดกันเลยกับแว่นเท่ๆอันนี้ใส่ไปทำงานใส่ไปเล่นเกมหรือว่าใส่ไปเดินแอคก็ได้นะกับ Hover 2.0 มาต่อกันดิจังหวะนี้มา เป็นสีเป็น SR ด้วยก็ skip เลยละกันเกลือแน่นอนคือเกลือมาแต่ไกลเลย เฮ้ยเราโยกไปเปิดตู้นี้กันบ้างดีกว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยดิโยกไปเปิดอีกตู้หนึ่งก็คือตู้ของบลูดีนะครับเราอยากได้เป็น Vision Hero Vion นะ มา Vision Hero Vion UR มาตัวเดียวแต่ว่าเงียบอีกแล้วไงประเด็นมันก็เงียบอีกแล้วไง เงียบอีกแล้วอย่างนี้มันก็ได้หรือเปล่าขอหน่อยได้ไหมเกม คือมันเงียบงี้ขอหน่อยได้ไหมเกมมา SR ขอข้างหลังก็ได้ SR ข้างหลังหน่อย เงียบกิ๊บแพ็คที่3การันตีสายฟ้าสีแดงแต่ว่าโฮปไม่มาถ้าโฮปไม่มีมันก็ออกข้างหน้าไง เรียบร้อยเทกินัสแล้วก็ เรียบร้อย เกลือไปดิ แพ็คที่4ตูมที่6มาเด้ข้างหน้าต่อ ข้างหน้ารัวๆก็ข้างหน้ารัวๆกันไปมาแพ็คที่5เงียบกิฟสายฟ้าสีแดง ขอ UI สักตัวหนึ่งได้หรือเปล่าว่ายังไงโอ้โห นี่คุณเล่แพ็คที่6ก็ยังเงียบต่อนะคือเงียบรัวๆเลยนะคือตอนนี้เงียบรัวๆเลยนะแพ็คที่6นะสายฟ้าสีอะไรเมื่อกี้ลวดไปแล้วเปลี่ยนสีเป็นบูดีพลาสมา ไม่ได้อยากจะเล่นบูดีพลาสมาเล่นไปแล้วเกม ผมทำคลิปไปแล้วไงบูดีพลาสมาน่ะ แต่แบบอยากได้ Vision Hero ไวออนน่ะเพื่อนขอไวออนได้ไหม ไวออนมันได้จบๆเลยไวออน สักคลิปเลยแล้วกันดูส่งแล้วโอ้ยมาไวออน <laughs> ไวออนไวออนมาเฉยไวออนมาเฉยโอ้เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยอยู่ดีก็มาโอเคเรียบร้อยนะครับตู้นี้คือจบเลยเดี๋ยว SR ค่อยไป craft ได้พวก Extra Hero เนี่ยค่อยไป craft เอาแต่คือได้ไวออนมานี่คือจบแล้วจบแล้วเราไปกลับไปเปิดตู้ DY Neos กันต่อ หรือว่าไปเปิดตู้แรกดีแต่ DY Neos เนี่ยคือผมมี Neos แต่ว่า Hornet เนี่ยเราขาดอยู่ ซึ่ง UR เนี่ยเราค่อนข้างครบแล้วนะเราขาดแค่ Hornet Neos แค่ตัวเดียวนะเนี่ยที่เหลือเนี่ย UR เราครบแล้ว SR เราก็ครบแล้วนะครับ เพราะว่าผมไปกลับไปเปิดตู้นี้ดีกว่าไปตู้ The First Hero ดีกว่านะเพราะว่าตูมที่7เลข7นำโชคเนี่ยมันต้องปิดด้วย ฮีโร่รุ่นแรกอยู่แล้ว ฮีโร่ตัวแรกของพี่กับคนดีอย่างผมเนี่ย กับตูมที่7ที่เป็นเลข7นำโชคเนี่ยมันต้องมาแล้วไหมมา ตูมสุดท้ายตูมที่7กับเลข7นำโชคนะ UR มาตัวหนึ่งนะครับมาเด้แล้วก็สายฟ้าสีแดงในแพ็คแรกด้วย SR ขึ้นไปหรือเปล่าจังหวะนี้ว่ายังไงเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันกลายเป็น Liquid Soldier นะครับ SR ตัวแรกนะครับแล้วก็มาการันตี UR มี hope แต่ว่าสายฟ้าสีฟ้านะว่ายังไงนะสายฟ้าสีฟ้าก็ขอลุ้นให้อยู่ข้างหลังแล้วกัน4ใบหลังโอ้โห ข้างหน้าข้างหน้า เอ้ยมาโอ้ Liquid Soldier ผมก็นึกว่ามันจะเปลี่ยนสีข้างหลังด้วย แพ็คที่3เรายังไม่ท้อเรายังไม่ท้อแล้วก็มีลุ้นต่อมีความหวังคือฮีโร่ต้องมีความหวังอยู่แล้วว่ายังไงเอ้ยข้างหน้า <laughs> แล้วคือออก Instant Contact ข้างหน้านี่คืออะไรเนี่ย <laughs> มันเป็นใบที่เปิดหาในแพ็คแบบไอแพ็คพื้นฐานเท่านั้นนะใบเนี้ยแต่ออกมาข้างหน้าด้วยนะ แสดงว่ามีลุ้นว่ะมา
Hello there.
แพ็คที่4กับตุ่มสุดท้ายเลข7นำโชคเลข7นำโชคก็หลุดปื๊ดไป แพ็คที่5มาว่ายังไงแพ็คที่5มาแน่มาแน่มาแน่นอนแพ็คที่5มาเปลี่ยนสีเป็นด็อกมาติกู้ไง ด็อกมาติกู้ไง แพ็คที่6แพ็คที่6ก็เป็นสีฟ้านะคือสีฟ้ามันก็อ่อยของมันอยู่ แพ็คที่7เฮ้ยไม่ออกจริงเหรอ UR หน้าตู้เนี่ยเพื่อน ขอเป็น UR หน้าตุ้น UR หน้าตุ้น แพ็คที่8เรายังไม่ท้อตอนนี้เรายังไม่ท้อเรายังมีความเชื่อและยังมีความหวังยังมีความหวังและมีความเชื่อ ออกเกลือรัวๆเฮ้ยเอาวะแพ็คที่9เกือบสุดท้ายเกือบสุดท้ายใส่ฟ้าสีแดง แล้วก็แพ็คที่10แพ็คที่10มา SR ขึ้นไป สีแดงด้วย ขอหน่อยละกันตัวสุดท้าย SR นะครับ เอาหน่อยแล้วก็มานี่คือพลังของจูไดอ่ะก็ช่าไหมล่ะไปเอา เลข7นำโชคไหมล่ะอาฮีโร่ไลฟ์นี่คือหายเลย หรือคือต้องใส่3ใบด้วยนะใบนี้คือแบบเป็น key ไม่เป็นไรไปดูผลงานกันหน่อยสิ ตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะครับใน deck ของเราเนี่ยแต่มันก็ได้เยอะอยู่อ่ะเนี่ยดูดิผมว่ามันก็ได้เยอะของมันอยู่นะเนี่ยใส่ไวออนตัวเดียวใส่ฟาริสตัวเดียวใส่ชาโดมิดตัวเดียวก็ได้นะครับเนี่ย ก็พอได้อยู่นะเนี่ยในออสใส่สัก2ตัวก็พอนะจริงๆใส่ตัวเดียวก็พอนะ ส่วนแอร์แมนนี่ก็โอเคนะฮีโร่ไลฟ์เราไปหาได้ซันไลท์ใส่แค่ตัวเดียวก็ได้นะครับนี่ก็ได้คอสโมหรือว่า DY ก็ใส่ตัวเดียวก็ได้เฮ้ยนี่มันเกือบครบเลยนะเนี่ยนี่มันเกือบครบเลยนะเราไป craft อีกไม่กี่ใบแล้วก็น่าจะได้แล้วไหม deck นี้ก็ค่อยไปว่ากันแล้วกันนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับใครที่อยากเห็นพี่เล่นฮีโร่เนี่ยก็ฝากทุกคนเลยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามฮีโร่กัน ก็เจอกันในคลิปของฮีโร่แล้วกันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้า Yu-Gi-Oh! Master Duel สิ สวัสดีครับผม